さて、行きますか。えい、そこだ。くらー。うん、なんとか勝てたな。よし、行こうぜ。
はあ。私が私でいるため、絶対に負けないわ。やあ。この世界には負けたくない。どうしても。
เออ ท้องฟ้าเต็มใจ เออไม่ใช่ <laughs> ค่ะก็โอเค สวัสดีค่ะเนาะเย่เดือนนี้นะคะ เรามาอยู่ในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel ค่ะ ซึ่งชื่อนี้อาจจะได้ใช้อีกไม่นานแล้วค่ะทุกคนวันนี้ฝนตกค่ะทุกคน คนน่าจะได้ยินเสียงฝนนะคะ จริงๆ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Sword Art Online Alice Blading นะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อไว้ชื่อใหม่ไว้ให้นะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนจาก SAOLS กลายเป็น SAOUB นะคะวู้ ก็มาสุ่มกลาง <laughs> ทำกลางสายฝนเลยค่ะทุกคนเนาะ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนแบบว่าเราอยากลองสุ่ม ตอนแรกคือเราอยากจะสุ่มแบบมืดๆเลยอะแต่คิดว่าโอเค งั้นมาสุ่มตอนที่ฝนตกตอนหกโมงเย็นแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ตอนสี่โมงเย็นแล้วกันนะคะ ตอนนี้คือสี่ทุ่มสี่สิบหกนาทีค่ะ เอ้ยไม่ใช่สี่ทุ่ม <laughs> สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีค่ะ เออ นั่นแหละค่ะ ก็เลยคิดว่า ทำมาสุ่มดีกว่า ซึ่งกาชารอบนี้ก็คือเป็นกาชาก่อนครบรอบสองปีแล้วกันเนาะ เป็นกาชา Progressive ค่ะเนาะ มาแล้ว ซึ่งแบบเรารอคอยมากเลยอ่ะ จะเป็น Movie Premiere Celebration นะคะ จะเป็น Sword Art Online Progressive นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดสองคนนะฟ้ามาอีกแล้ว ค่ะ ก็จะมีในส่วนของเอ่อคิริโตะเนาะกับอาสึนะนะคะสำหรับตู้นี้นะคะ ก็โอเค เรามาดูที่เอ่อ scout detail กันก่อนเลยค่ะ ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นประกาศเมื่อวานแล้วนะคะ แล้วก็ตัวที่เขาโปรโมทมันเป็นต่ายแรงเนาะที่ทำได้คะแนน สี่แสนห้าหมื่น ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น เออ ใครนะ เดี๋ยวเราแปะไว้ก็แล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราแปะไว้แล้วกันเราจำไม่ได้ขออภัยด้วย ตอนแรกนะคะก็จะเป็นของคิริโตะเนาะ ซึ่งคิริโตะ status ก็คือ stat นะคะ จะเป็น charge Assault แล้วก็ Enchant หมดไอ้ง่ายคือเป็นตัว Enchant หมดค่ะเนาะ ซึ่งอันนี้เราจะเอาเอาที่เราแปลนะคะ ก็คือถ้าเป็นชาร์จก็คือเป็นโจมตีฟันแบบแข็งแรงแบบโจมตีเดี่ยวนะคะ แล้วก็ลดพวกเกาะไซซิโคลเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับหนึ่ง turn แล้วก็เพิ่ม Incarnate Charge ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ฝนตกอีกแล้ว นั่นแหละค่ะ แล้วก็เอ่อ Assault นะคะ ก็คือจะเป็นแบบ Slash Attack นะคะ ก็คือเป็นโจมตีแบบฟันแบบเดี่ยวแบบแข็งแรงมากๆค่ะ อ่า แล้วก็จะเป็นเพิ่มแบบว่าเหมือนลดมั้ง ลด additional damage นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ น่าจะใช่นะคะ อืม ส่วน Special Partner ก็ ก็คืออาสึนะค่ะ อ่ะ ต่อมาที่อาสึนะ อยากได้มากเลยอ่ะ อาสึนะนะคะ ก็จะเป็นสาย break Assault แล้วก็ Enchant หมดนะคะ ซึ่งเบรกนะคะ ก็คือเหมือนเป็นแบบใช้อะไรนะ ตัว Rapier ใช่ไหมคะ คือแบบโจมตีก็คือแข็งแรงนะคะ โจมตีเดี๋ยวนะ แล้วก็ลดตัวของ Enemy Break ลดเบรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสอง turn แล้วก็ Incarnate Blade ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เยอะนะ แล้วก็ Assault ก็คือจะเป็นแบบว่าโจมตีแข็งแรงมากๆ เป็นโจมตีเดี่ยวค่ะ แล้วก็มี damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Recollection เมื่อ Recollection Field แบบว่า step สาม แล้วก็จะแบบ เออลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้าแปลผิดขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เออแต่ว่ามันมีแบบ magic ด้วยนะ อืม ส่วนทั้งสองคนนี้นะคะ ลืมบอกไว้ว่าทั้งสองคนนี้นี่เป็นสาย Enchant หมดหมดเลยค่ะ และไม่ใช่ Limited ด้วยนะคะทุกคนอ่าดีใจมากเลยนะ ที่แบบไม่ limited แล้วฟ้าร้องอีกแล้ว นั่นแหละค่ะ โอ้โห หนักมากค่ะ อืม มาสุ่มท่ามกลางสายฝนเลยทีเดียว โอเค ซึ่งเขาบอกว่า step หนึ่งกับ step สองเนี่ย เขาเหมือนแบบว่าใช้แค่ ร้อยยี่สิบห้า เพชร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาลองดูกันว่าใน สองร้อยห้าสิบ เพชรเนี่ย ในสอง step เนี่ย เราจะได้คิริโตะกับอาสึนะไหมนะคะ เพราะเห็นคนอื่นส่วนใหญ่อะคือแบบได้กันหมดแล้วอะเหลือเราอะที่ยังไม่ได้สุ่มเลย เราก็เลยคิดว่ามาสุ่มตอนเย็นๆดีกว่า แล้วก็ตอนนี้นะคะ มาสุ่มท่ามกลางสายฝนเลย ก็เลยคิดว่าดูซิว่าท่ามกลางสายฝนรอบนี้จะเอาดวงเราดีขึ้นหรือไม่นะคะ โอเคลุยแล้วนะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะรอ pick up ค่ะ เราสุ่มท่ามกลางสายฝนจริงๆ สายฝนจริงๆ ไปค่ะ อันดับแรก ไอดีหลักมันเกลือแล้วอะขอหน่อย
お待たせいたしました。
เราสุ่มท่ามกลางสายฝนแบบยอมลงทุนสุ่มท่ามกลางสายฝนเลยนะ
かしこまりました。
システムコール
สรุป ไอ ดี นี้ก็เกลือทุกคน ยังไม่รู้ได้อะทุกคน
First element。
ทำไมอ่ะ โอ้โห ไม่ ไม่อยากพูดเลยอ่ะ หุย มาอย่างเงี้ย ก็เกลือแน่ๆเลยอ่ะ ไม่อยากจะนึกสภาพเลยว่าสุ่มตอนฝนตก โอ้โห อ่ะ สามดาวมาแล้วหนึ่งค่ะ เฮ้ย
来ますか。
เฮ้ย เฮ้ย คิริโตะ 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 step แรก คิริโตะ สุดทางการเสร็จผลได้คิริโตะ
うん、なんとか勝てたな。よし、行こうぜ。そうだ、俺はビーターだ。
ว้าว ว้าว โอเค ทุกคนได้คิริโตะนะ เย้ สุ่มท่ามกลางสายฝนแล้วมันแรงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ว้าว โอเคค่ะ อืมๆได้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  โอเค เรากด skip เลยละกันค่ะ เย้ ได้คิริโตะ step แรก oh my god โอเค step สองค่ะ เผื่อได้อาสึนะ ไปค่ะ ยี่ห้าเพชรช่างมันค่ะ ไม่เป็นไร เฮ้ย แอบ แอบโหลดยาอยู่นะ สักพักได้คิริโตะ
お待たせいたしました。
เดี๋ยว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  โอเค อย่างน้อยได้กำไรคืนแล้วทุกคน
かしこまりました。システムコール、
ได้กำไรคืน
Generate Aerial Element。
ขอ ขออาสึนะเราเป็นอาสึนะ ขออาสึนะสิขออาสึนะ
First element。
ฟ้ามาแต่ไกลเลย ไฟ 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 เฮ้ย เดี๋ยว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 มาอย่างเงี้ย เกลือแน่ๆหรือเปล่า อยากได้อาสึนะ ขอร้องแหละ อยากได้อาสึนะ แต่ว่าอย่างนี้มันน่าจะเกลือแน่ๆเลยทุกคน ฟ้าผ่าก็กลัว โอเค เรากด skip เลยแล้วกันค่ะ แต่ดาน <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้คิริโตะมานะคะ ไหนๆเราก็ได้คิริโตะมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปปั่น ปั้นคิริโตะกันเลยดีกว่าค่ะ เอาอีกแล้วอ่ะ พอเราเมนอาสึนะ ดันได้คิริโตะ โอเค คิริโตะนะคะ เราก็ทำการได้มาแล้วนะคะ อยู่ไหนเอ่ย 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 นี่ไง เอ้ย ได้คิริโตะมาถือว่าคุ้มอยู่นะคะ คุ้มทุน คุ้มทุน เออ คุ้มทุน คุ้มทุน ก็ไม่คิดว่าจะได้นะทุกคน อ่ะ เอาน้องหมาขึ้นมาก่อนน้องหมากลัวนั่นเองนะคะ เราสุ่มท่ามกลางเศษฝนก็ดีอยู่ค่ะทุกคน โอเค และสุดท้ายค่ะ ไปเลย เฮ้ยดีอ่ะ
レベルアップだ。
เฮ้ยดีเลยอ่ะทุกคน ใช่แล้วมันดีมากเลยค่ะ คือแบบ
レベルアップだ。
ในที่สุดก็สานฝันตัวเองอะเนาะ เพราะว่าเราเกลือกับตู้ Sword Art มาเยอะมากค่ะเนาะ แล้วก็ชื่อตอนนี้อาจจะไม่ใช่ไลไม่ใช่ Rising แล้วนะคะ อาจจะเป็นในส่วนของอ่า Sword Art Online Alice Blading ค่ะเนาะ อ่ะโอเค งั้นเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับเอ่อตู้ของวันนี้นะคะ ก็ดวงดี step แรกเลย แต่ step สองเกลือนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาลองดู step สามกับตู้ pick up อาซึนะดีกว่านะคะ ว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งวันนี้ก็สุ่มท่ามกลางไฟฝนจริงๆ นั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปแล้วค่ะ เย้